Circle ยื่น IPO ต่อก.ล.ต.สหรัฐ Tether และ Metaplanet สอย BTC เข้าพอร์ต VanEck ยื่นจด BNB ETF ในอเมริกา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 สวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพุธที่ 2 เมษายน ตลาดคริปโตเมื่อวานก็ได้มีการดีดขึ้นกลับมาเล็กน้อยนะครับ โดย Bitcoin เนี่ยได้ขึ้นไปแถวๆโซน 85,000 ดอลลาร์ โดยเช้านี้ก็ปิดแท่งบวกไปกว่า 3%นะครับ และถ้าอยากให้กลับมาเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยก็คงต้องผ่านแนวต้านแถวๆ 88,000 แล้วก็ 90,000 ดอลลาร์ไปให้ได้เหรียญน้องเล็กอย่าง Ethereum เมื่อวานก็ขยับขึ้นตามพี่ส้มนะครับ เช้านี้ปิดแท่ง day บวกไปกว่า 4.5%และก็ยังอยู่ตรงแนวรับเดิมแถวโซน 1,700 ถึง 2,000 ดอลลาร์ ฝั่งเอาคอยก็เช่นเดียวกันนะ ขยับขึ้นตามพี่ใหญ่เล็กน้อย ใครที่มองว่าขาขึ้นกลับมาแล้วก็ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะครับ รอกราฟมัน confirm มากกว่านี้ก่อนนะ ค่อยเข้าไปเล่นก็ได้ หรือถ้าใจร้อนก็หวดสักไม้ก่อนก็ได้นะครับ แก้คันก็ไม่เสียหายอะไรนะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ Bitcoin ETF 4 อัปเดตล่าสุดมี 4 เจ้าที่ขายออกไป ซึ่งถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มูลค่ารวมกว่า 189.7 ล้านดอลลาร์ ต่างจาก Bitwise กับ Fidelity นะครับที่มียอดเข้าซื้อมารวมกันแล้วอยู่ที่ 31.9 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วน Ethereum ETF มียอดซื้อเข้ามาแค่เจ้าเดียวจาก 21 แชร์ ส่วน 2 ค่ายที่เหลือเนี่ย Bitwise แล้วก็ Grayscale ขายออกไปสิริรวมแล้วอยู่ที่ 5.3 ล้านเหรียญสหรัฐ Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ 44 จากเมื่อวาน 34 นะครับ ถึงตลาดจะดีดขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ในสภาวะของความกลัวเหมือนเดิม ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ถึงราคาบิตคอยจะดีดขึ้นมาเนี่ย แต่ก็ยังต้องลุ้นการประกาศภาษีตอบโต้ที่จะเกิดขึ้น โดยทรัมป์มีกำหนดประกาศมาตรการอย่างเป็นทางการช่วงเวลาตี 3ของวันที่ 3 เมษายนบ้านเรานั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากรู้ข่าวไวก็กดติดตาม Crypto by efinanceThai เอาไว้นะครับ รับรองท่านจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นก่อนใครแน่นอน อัปเดตภาพรวมกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูข่าววันนี้ที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับ ข่าวแรกอยากมาอัปเดตเพิ่มเติมซึ่งเมื่อ EP ที่ 32 เนี่ยเราเพิ่งพูดไปว่า Circle ผู้ออกเหรียญ Stablecoin ชื่อดังอย่าง USDC เตรียมที่จะ IPO ปลายเดือนนี้ และล่าสุดมีข่าวว่าทาง Circle เดินหน้าลุยทันที โดยได้ยื่นเอกสาร S-1 ต่อ SEC อย่างเป็นทางการ เพื่อขอเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กหรือ NYSE ภายใต้สัญลักษณ์ CRCL ตามเอกสารบอกว่า Circle มีแผนที่จะจดทะเบียนหุ้นสามัญประเภท A ในตลาด NYSE นะครับ ซึ่งในเอกสารเนี่ยไม่ได้ระบุรายละเอียดจำนวนหุ้นที่จะเสนอขายนะ และก็ตัวช่วงราคาที่คาดว่าจะขายต่อหุ้นด้วยนะครับ อีกทั้งในเอกสารยังเผยให้เห็นว่าบริษัทมีรายได้ 1.67 พันล้านดอลลาร์ในปี 2024 ซึ่งเพิ่มขึ้น 16%เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ แต่รายได้สุทธิในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 155.6 ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลง 41.8%จากปี 2023 ในขณะที่ปี 2022 เนี่ยขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 761.7 ล้านดอลลาร์ โดยถ้าใครจำได้ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ตรงกับตลาดหมีนั่นเอง สุดท้ายก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับ เพราะ Exchange เจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Kraken Gemini แล้วก็ BitGo เนี่ยมีแผนเตรียมเข้าตลาดหุ้นภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเช่นเดียวกัน พอมีหนึ่งเจ้าเปิดก่อนแล้วเนี่ยเจ้าที่เหลือก็คิดว่าน่าจะทยอยตามกันมาติดๆ เพื่อนๆที่ตามข่าวนี้คิดเห็นกันยังไง มองว่าราคาหุ้นของ Circle เนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับข่าวถัดมาอยากพูดถึงผู้จัดการกองทุนในสหรัฐอย่าง VanEck ได้ยื่นจดทะเบียนกองทุน ETF ของเหรียญ Binance Coin หรือ BNB ต่อก.ล.ต.สหรัฐตามรายงานบอกว่า VanEck ได้จดทะเบียนผลิตภัณฑ์ในชื่อ VanEck BNB ETF ในรัฐเดลาแวร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามครั้งแรกนะครับในการเปิดตัว ETF ของเหรียญ BNB ในอเมริกาอีกด้วย และ BNB กลายเป็นคริปโตตัวที่ 5 ต่อจาก Bitcoin Ethereum Solana แล้วก็ Avalanche นะครับที่ VanEck เนี่ยยื่นจดทะเบียน ETF ในสหรัฐ ซึ่งบริษัทได้รับอนุมัติให้เปิดตัว ETF แบบ spot ของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum ไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา อีกทั้งตัวของบริษัทก็ถือว่าเป็นผู้บุกเบิก ETF คริปโตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นเจ้าแรกที่ยื่นขอตั้ง Bitcoin ETF แบบฟิวเจอร์ตั้งแต่ปี 2017 อีกด้วย ต่อมาอยากพูดถึงบริษัท Stablecoin เจ้าใหญ่อีกเจ้านะครับ อย่าง Tether นะ โดยมีข่าวว่าได้ซื้อ Bitcoin เข้าพอร์ตเพิ่มไปในไตรมาสแรกของปีนี้ จากข้อมูลบอกว่า Tether ได้เข้าซื้อ Bitcoin จำนวน 8,888 BTC นะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ย Tether ถือครอง Bitcoin ทั้งสิ้น 1,521 BTC มูลค่าราว 8,500 ล้านดอลลาร์ โดย Tether ได้เริ่มซื้อ Bitcoin ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2022 และในเดือนพฤษภาคมปี 2023 นะครับ และบริษัทเนี่ยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าจะนำ 15%ของกำไรสุทธิในแต่ละไตรมาสเพื่อนำไปซื้อ Bitcoin ตามแผนกระจายความเสี่ยงในระยะยาว ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาบริษัทก็ได้ทยอยเพิ่มปริมาณ Bitcoin ที่ถือครองอย่างต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสนั่นเอง นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้ยังมีข่าวว่าบริษัทแดนปลาดิบเจ้าเก่าของเราเนี่ยอย่าง Metaplanet ประกาศสอย Bitcoin เพิ่มอีก 696 เหรียญคิดเป็นมูลค่าประมาณ 67 ล้านดอลลาร์และเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ Metaplanet ก็ประกาศผ่าน X อีกแล้วนะว่าได้ซื้อ Bitcoin เข้าพอร์ตอีกแล้ว ซึ่งรอบนี้ซื้อไป 160 BTC รวมแล้ว 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเข้าซื้อ Bitcoin ไปทั้งสิ้น 856 เหรียญนะทำให้ตอนนี้ Metaplanet แห่งแดนซากุระถือเหรียญส้มอยู่ที่ 4,206 BTC ถ้าดูจากข้อมูลปัจจุบันนะครับ Metaplanet เป็นบริษัทมหาชนที่ถือครอง Bitcoin เป็นอันดับ 10 รองจาก Galaxy Digital Holding นะอยู่เกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ในอนาคตก็คงคิดว่า Metaplanet ก็เตรียมเร่งเครื่องขึ้นแซงอย่างแน่นอน เพราะบริษัทก็ได้ทำตามแผนอย่างที่บอกไว้นะครับก่อนหน้านี้ที่ชื่อ 21 Million Plan และยังตั้งเป้าที่จะเก็บ 10,000 BTC ภายในสิ้นปีนี้ และ 21,000 BTC ภายในสิ้นปีหน้า ก็เรียกได้ว่าเจริญรอยตามพี่ใหญ่อย่าง strategy ของป๋าเซเลอร์มาติดๆจบไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเสริมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เสมอ สุดท้ายอย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยจะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Circle มาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ